สวัสดีครับ สวัสดีคร
สบายดั
บ
ี
อ่า พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ช่องปูกับหลานน้อยผมน้องมินตรานะครับผมในเช้ามื้อนี้เนาะ
แม่น
<laughs> แต่เช้าๆก่อนกินข้าวเนาะแต่เช้ามาเฮามาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
นึ่งปลาแซลมอน
หนึ่งปลาแซลมอนนะครับหนึ่งปลาแซลมอนครับอ่าตามแจ่วอ่าบักพริกดิบเนาะ
แม่น
อ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่งจะโชว์โชว์โชว์อันปลาเอ้าเปิดดูเบิ่งเบิ่งกันนะ อู้ ใกล้จะนี่แหละครับหนึ่งปลาแซลมอนซื้อมาจากเอ่อร้านแซลมอนเนี่ยนะครับสองสองถุงถุงละเจ็ดสิบบาทร้อยสี่สิบบาทนะครับเนี่ยหัวปลาถุงละโลกว่าคนเด้ หนึ่งใส่ผักกาดขาวแล้วก็ใส่เอ่อใบผงชูรสนะครับผม มีเป็นหกทั้งเป็นเป็นมกแล้วบ่เป็นมกนะครับผม
บ่เป็นบ่
ฝีมือของอามินตาทำจะกินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปเอ่อเบิ่งเลาะบ้านเนาะเลาะบ้าน อันนี้พามาเบิ่งสวนหน้าบ้านครับ มีสวนผักอีตู ผักอีตูผักกาดนะครับผักกาด น้อยๆขิง เป็นดอกเพื่อนนะปลูกไว้ข้าวเดียวนะครับปลูกไว้ข้าวเดียวก็แตกแตกกกแตกกอแตกกิ่งแตกกันออกมา ใกล้จะใกล้จะไม่ได้ซื้อตลาดแล้วครับผักอีตู ในส่วนนี้ อันนี้มักพริกก็ ใหญ่ขึ้นมา อันนี้มะคุงนะครับซุ่มเบียร์มะคุงหัวบานไว้ผมก็กะว่าจะให้มันใหญ่ๆขึ้นใส่ในในในกระถางทอนี่เลย นี่ครับโอ้ อันนี้ อ่าของใบเตยเป็นดอกที่ดี เพิ่งมะเขือมะเขือมันเป็นดอกแล้วครับ เป็นดอกเป็นหมากแล้วนะครับ มะพริกต้นนี้เป็นดอกแล้วครับ นะครับเป็นดอกแล้วมะพริกเป็นดอกแล้ว มะพริกเครือครับมะพริกต้นนี้ ปลูกอยู่ในท่อสามต้น สามต้นแล้วมัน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 แตกมันแตกเป็นงานะครับ แตกเป็นงา แต่เบิ่งก่อนว่ามันสิกิ่มกันบ่ถ้ามันกิ่มกันหลายก็จะเอาออกต้นที่มันน้อย ใกล้แล้วครับใกล้จะบ่ได้ ซื้อของตลาดแล้วครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นก็ ต้องมีผลผลิตออกมา หัวตะไคร้ งามแล้วครับ อันนี้ ต้นพงสุรสนะครับ <laughs> เด็ดไปใส่หนึ่งป่าหัวเซี่ยวมันเมื่อเช้านี่นะครับมามาตัดตัดไปใส่ นะครับ ได้กิน ซื้อมะพริกมะเขือมาปลูกนะครับนี่ ลงดินเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้เมื่อแรงว่าน อ่าจะเป็นมะพริก อ่าอันนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูนี่สองต้นนะพริกขี้หนูแล้วก็พริกจินดา ต้นมะพริกเครือเขาปลูกแล้วอันนี้ต้นมะแข้ง เอามะคุ้งเตี้ยมะคุ้งเตี้ยแล้วก็มะเขือขาวนะครับมะเขือขาวแล้วก็มีมะเขือยาวมะต้นมะฮุงที่ซื้อมาปลูกเมื่อวานนี้ ผัก ผักนี้เริ่มจะ เห็นหมากเห็นผลแล้วครับ ผักบุ้ง ครับ ผักบุ้ง ผักอ่า เอ่อ อันนี้ ผัก ชีชีลาวนะครับชีลาวก็เกิดเกิดเบิดแล้วผักหอมป้อม นะครับ นี่ผักหอมป้อมก็เกิดเกิดแล้ว ผักหอมป้อมอันนี้ผักสลัด แล้วก็เบิ่ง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 ผักหอม ผักหอมบัวนะครับผักหอมบัวผักหอมแดงเนี่ยนะครับผักหอมแดงที่เราซื้อมากินแล้วมาปลูกก็ งามนะครับ ปาดยอดแค่ <laughs> เริ่มบ่ได้เก็บบ่ได้เก็บไปใส่อันหนึ่งปลาอ่ะเอาไว้เที่ยหน้า ปาดอันนี้เกิดดีแท้ อันนี้มักแตงนะครับนี่ มักแตงเอาวานไว้ กะสิมาลกออกหย่อนๆให้มันกะสิมาสักคางมันขึ้นนะครับ อ๋อมาแล้วมาแล้วเนี่ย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  นี่เราแมลงเต่าทอง ศัตรูตัวร้ายของไอ้มักแตง เป็นดอกแล้วครับมักแตงเห็นไหมนี่ เห็นเนาะหมากหมากน้อยมันนี่เนี่ยเป็นหมากแล้วครับ เกิดขึ้นมามีหมาก จะจักหมากละ แต่ละมือเขาจะจะเริ่มเติบโตเนี่ยครับจะเริ่มแตก ยอดแตกหมากนะครับ นี่เป็นที่ปลูกคนละมือนะครับนี่ปลูกตัวนี้เกิดใหญ่แล้วตัวนี้ค่อยปลูกเสริม อันนี้ก็เป็นหมักแตงนะครับเป็นหมักแตงที่ผมปลูก แต่ซักข้างไปนี่แหละ หมูผักกินกับลาบก็ถือกน้ำหด ยอดอัวสวยเสียขึ้นมาครับ แล้วนี่ก็ยังเป็นหมักแตงอยู่นะครับ บ่อึดผักกินครับ ต่อไปทั้งหน้า มักแข้งมักแข้ง มักแข้งมีสองสามต้น อันนี้หมักมะละ มะละก็แซมด้วยหมักถั่วเห็นไหมครับเอาลงดินไว้มันก็เกิด เนี่ยหมักถั่ว กาวาจิงัดมันขึ้นมาใส่ แปลงใส่ข้างนะครับ อันนี้หมักถั่ว ปลูกใส่กระถางแล้วก็มาปลูกปลูกอ่าซ่อนไว้อย่างสิ เป็นการทดสอบทดลองเมืองนะครับ อืม ซุ่มขึ้นข้างก็ขึ้น เดี๋ยวจักหน่อยก็คงจะได้กิน ผักที่มาบงใส่ติดแล้วนี่ แต่ว่าบ่บ่บ่เป็นผลนะครับอันนี้ผมเอาแต่ดินปลูกมาใส่ ตั้งแต่ช่วงที่มันบ่ทันได้ฝนบ่ทันได้ตกมันก็เลยขุดยาก บ่ได้ผลนะครับผมจะโละออกอยู่ โละออก ผักบุ้งผักบุ้งนี่จะเก็บใส่ อ่าเสสวนมืออื่นนะครับ ว่า ผักหอมป้อมนะครับผักหอมป้อมนี่ใช้ได้เลย หอมละนะครับ พร้อม นี่หัวตะไคร้นี่กลุ่มนึง เอามันเป็นแม่พันธุ์มันซะก่อนเดี๋ยวจะค่อยขยายนะครับ ขยายออกไปปลูกให้อ้อมบ้านเลย ปาด ผักหอมห้างนี่ละผัก ผู้ข้าวนะ <laughs> ผู้ข้าวมันติดอยู่น้ำดินกองโฟมก็เลย มามาติดเนาะครับ ก็คงจะให้มันปล่อยมันเป็นผู้ข้าวแหละครับเพราะว่า อ่าตัวนี้ก็จะลกไปกิน เอาไว้ยังซี่ซะก่อนให้เขาอยู่น้ำกันซะก่อน แต่ผู้ข้าวนี่สุดยอด สุดยอดความงามครับพี่น้อง สุดยอดความงาม เบิ่งภูข้าวนะครับ ใบอัวสัวเลยเห็นปะ งามงามครับ กินกินไม่ไหวนะครับ ผักแพรวกำลังจะพึกออกผักแพรว ดินภูข้าวคือเก่า แต่ว่าผักอันนี้ผมย่อม เนี่ย ผักชีลาวนี่บ่ใคร บ่ใครเกิดหลายอันนี้ก็เพิ่งเพิ่งว่านนะครับมันมันก็บ่ทันได้บ่ทันได้เห็นผลคักนะครับ บ่ทันเห็นผลคัก ปล่อยมันไว้จังซี่ละ นะครับ อันนี้ผักอ่ายี่หร่า แม่จงเอามาให้ปลูกไว้ กำลังจะพึกออกมาอันนี้ก็เป็นก้านก้านผักอ่า ผักโหระพา มินตาถือมา ก็เลยมาสับเสียบลงไว้ใส่ดินให้เกิดนะครับเกิด ตัวนี้ปลูกผักกาดโละออก โละออกกับมาผมมาพ่วนดินตากไว้ พ่วนดินตากไว้จะหาแนวมาใส่อาจจะเป็นผัก สะระแหน่เนาะครับสะระแหน่ ผักหอมเปรย์กับสะระแหน่นี่บ่ บ่ได้ผลเดี๋ยวผมจะ พิจารณาใหม่เนาะครับ คือผมจะพิจารณาว่าดินมันอาจจะแก่นนะครับ ดินเขาอาจจะแก่นมันจะแน่น ผมจะเอาดินปลูกเอาอีหยังมามาผสม จะโละ นะครับ จะโละจะพ่วนดินเขาซะก่อน ตัวนั้นคือกันนะครับ อันนี้พริกเกลือก็แยกมาปลูกไว้นี่ ปลูกไม้ก็มาไว้ในห่มห่มไม้นะห่มมะเขือ มะเขือก็หลายเลยครับมะเขือ มะเขือคืนเก็บได้กิน เนาะดกคัก ซุ่มทอนนี่ผมจะเฮ็ดอ่า เป็น ไฮโดรโปนิกนะครับ คิดว่าจะเป็นไฮโดรโปนิก ก็ลอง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 เบิ่งก่อนนะครับรอดูก่อน ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ หรือบ่ซั้นก็ จะสั่งขี้ดินมาเอาขี้ดินมาลง ดินมาลงแล้วก็มาปลูกพวก มะนาวนะครับอย่างน้อยๆก็คือปลูกมะนาวไว้ได้กิน ปลูกมะนาวปลูกต้นมะฮุ่งปลูกหยังใส่จังซี่นะ นี่ ผักชีลาวจังซี่มันก็งามอยู่นี่ งามอยู่งามอยู่สิได้กินอยู่ เนี่ยผักสลัด มันเกิดหน่อยนะครับ มันไอตอนแรกเอาไว้ตั้งไว้ข้างล่างไก่มาจิกกิน เนี่ย มะเขือเทศนะครับเอา อันนี้เอาในเห็นมาวานนะครับ อันนี้จะจะจะแยกไปอีกนี่จะแยกไปอีก อันนี้บ่งาม บ่งาม ก็หรือไม่ก็จะหย่อนออกนะครับมันได้เราสี่ต้นสี่กระถางนะครับมะเขือเทศกินบ่ไหวหรอก แต่ว่าอ่อนซ้อนลายใจหอมนี่ครับ ผักหอม ตัวนี้เป็นผักกระเทียมครับ อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมปลูกอ่าแบบนี้แล้วก็ ที่ถ้ามันเกิดแล้วก็จะแยกแยกเป็นแต่ละเงียงแต่ละเงียงนะครับ นี่ครับแต่ละเงียงแต่ละเงียงก็สิไปไปแยกปลูกนะครับ อันนี้เป็นผักอ่า ผักกวางตุ้งนะครับอันนี้ผักกวางตุ้ง เอาประมาณนี้แหละครับแนวเก็บอยู่เก็บกินพอได้อยู่ได้กินอยู่หรอก ก็มีบ่หลายนะครับ แล้วปลูกไว้พอได้รดน้ำ เออมะเขือ นี่ครับเป็นหน่วยแล้วนี่เห็นบ่นี่เนี่ย มะเขือของเราก็เป็นลูกแล้ว เป็นหมากแล้วครับจักหน่อยก็ได้กิน นี่ก็ได้เก็บใส่ลาบหลายเทื่อแล้วนี่ เออต้นบักฮุ่งตัวนี้ อันนี้ต้นบักฮุ่ง อันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยทั่วไปของ สวนข้างบ้านของเฮานะครับผม เป็นสวนข้างบ้านของเฮา คอยเฮ็ดไปนะครับบ่แม่นเฮาบ่แม่นเกษตรกร <laughs> แต่ว่ามันมีหม่องปลูกหม่องฝัง นี่หม่องพ่อขี้ดินว่างก็พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ เช้ามื้อนี้รู้สึกว่าหนาวนะครับ อ่าหนาว มื้อนี้ก็วันที่ สิบสาม นะครับเมื่อคืนเป็นมื้อสุดท้ายที่ว่างานทุ่งศรีเมืองนะครับงานทุ่งศรีเมืองปิดไปเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้หนาวรู้สึกว่าอากาศหนาวแต่ว่าบ่แม่นหนาวคันหนาวเหน็บก็คือ อุณหภูมิก็ ใส่เสื้อกันหนาวก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับผมแต่ผมยังบ่ใส่เสื้อกันหนาว อากาศเย็นดีเริ่มแล้วเริ่มเป็นหนาวจริงๆแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็ถือโอกาสเรามาพามาเบิ่งมาเบิ่งบริเวณข้างบ้านความเคลื่อนไหวของผมปู่กับหลานน้อยนะครับผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับผมหรือกำนันแย้มคนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าผมก็บ่อยากเว้าเรื่องว่ากำนันแย้มก็เนื่องจากว่ามันก็เป็น เป็นยศเป็นตำแหน่งเป็นอีหยังของข้าเจ้านะครับก็บ่อยากเอาของข้าเจ้ามาใส่เนาะ เป็นพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับตอนนี้ก็อยู่กินกับน้องมินตรานะครับมินตราสาวลาว นะครับผมก็ได้เกินครึ่งปีแล้วล่ะนะครับการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็อยู่กันจังซี่ละอยู่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกันไปเรื่อยๆก็พากันช่วยเฮ็ดช่วยสร้างอีหยังทำมาหากินตามประสาเนาะ มีงานแหน่เฮ็ดงานไปแหน่ ทำมาหากินไปแหน่ไปเที่ยวกันแหน่ นะครับผลออกมาแล้วครับ <laughs> พร้อมที่จะกินข้าวแล้วเฮ็ดอันมื้อนี้เฮ็ดเอ่อ เอ่อนึ่ง อ้าวมานี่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 หน่อย เออไปปิดแก๊สบ่ โอ้ เว้าบ่ม่วนปานใดนะครับเว้าเว้าก็เว้าบ่อยากม่วนเว้าแข็งเว้าบ่มีหางเสียง เอ่อเป็นนำบุคคลนะครับเป็นนำคนเป็นนำอ่านี่ล่ะแต่ละคนก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือในสถานที่พื้นที่เดียวกันบ้านติดกันก็เว้าบ่คือกันก็แล้วแต่แล้วแต่เพิ่น ก็บ่ถือนะครับผม เอา ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ นะครับว่าเจอกันคลิปหน้าว่าอีหยังจะเปลี่ยนแปลงอีหยังจะเกิดขึ้นไปแน่เนาะ มาแล้วครับสาวคนงาม <laughs> สาวไช
หาอ้วน
สาวไชยบุรีนะครับไชยบุรีโอ้หุ่นดีเด้นี่ <laughs> เอาเฮ้ย
หาอ้วน
<laughs> บ้านเสื้อตัวนี้ขึ้นนิ่มเดี๋ยวนี้
นิ่ม
โอ้
นิ่มนะ
อ่าซื้องานทุ่งนี้นี่
แม่น
อ่า อ่าเป็นจั่งใดเห็นข้างบ้านจังซี่มีความรู้สึกว่า
มีความชื่นใจสดชื่น
ชื่นใจไหม มื้อวานเฮ็ดหยังมื้อวานนี่
เมื่อวานปลูก ปลูกพริกปลูกมะเขือ
ปลูกพริกปลูกมะเขือ
ปลูกมะละกอ
ฝีมือเจ้าของ
แม่น
<laughs> ปลูกซอยกันปลูกนำกัน
แม่นแล้ว
ผู้หนึ่งขุดผู้หนึ่งไง
ผู้หนึ่งขุดผู้หนึ่งไง่ผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งขุดผู้หนึ่งไงผู้หนึ่งสีกผู้หนึ่งใส่ผู้หนึ่งถม
แม่น
หดน้ำหดท่าเพื่อซอยกันดูแลมีหญ้ามีหยังก็มาดึงออกทีละมื้อละสองสามต้นให้มันแปลน ปลูกมันปลูกบ่ยากการปลูกปลูกมันยากเหมือนกับปลูกต้นรักนี่แหละ
อืม
ถ้าเฮาดูแลกันไปถ้าดูแลมันรักษามันเอาใจใส่มันมันก็สิงามให้เฮากินได้โดน ก็เหมือนกับความรักถ้าเราไม่ใส่ใจในความรักมันก็อีกไม่นานมันก็จะ จบ <laughs> เอาประมาณนั้นเนาะเป็น สัจธรรมในชีวิตสำหรับคลิปนี้ยาวแล้วนะครับของปู่กับหลานน้อยจะพาไปกินข้าวด้วยครับพี่น้องมานี่ ไปกินข้าวกับ
นึ่งปลาแซลมอน
หนึ่งปลาแซลมอนนะครับซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเมื่อวานเนี่ยนะครับเฮ็ดเบิดเลยบ่
บ่หมดเฮ็ดได้ถุงเดียว
โอ้เฮ็ดถุงเดียวปาดเถอะตายปานนั้น
อืม อืม
โอ้มื้ออื่นมื้ออื่นหรือว่ามื้อต่อไปเฮาเอาเฮาฟิตไว้ซะก่อน
อืม
เฮาจังค่อยเอาไว้ใส่ต้มยำเนาะต้มยำน้ำข้นเนาะ เอ้ามื้อนี้ไปแล้วครับผม
<laughs> เอา
ใจฮ้อนนี่เพิ่นนี่
เอาคิดว่าไปแล้วว่าไปแล้วไปแล้วก็ก็ไปตัว
<laughs> ยังบ่ทันได้สวัสดีเลย
<laughs> จะเอาว่าไปแล้ว
อ่ะ ก็อาจจะ บ่รู้ <laughs> อ่ะโอเคเอาเอาไว้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสำหรับมื้อนี้คลิปปู่กับหลานน้อยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สบายดี